ข้าวแกงกะหรี่ฮาลาลน้องใหม่ Tomo Halal Curry Rice ใหม่ๆซิงซิงเปิดปุ๊บไปกินปั๊บเปิดวันเสาร์ก็กินวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เปิดแต่ไม่ได้ไปกินส่วนวันธรรมดาช่วงนี้ยังไม่เปิดนะจ๊ะราคาเป็นยังไงก็ไม่รู้สั่งยังไงบ้างก็ไม่รู้เพราะลุงมีหน้าที่แค่ไปกินส่วนเรื่องสั่งให้เป็นหน้าที่ป้าและกันสั่งเก่งอยู่แล้วกินไปกินมาดาราประจำช่องก็อยากจะปรากฏตัวซะอย่างนั้นว่ายย่อสวยอยู่มาเข้าเรื่องอาหารหลักแกงกะหรี่กับเยอะข้าวกับซอสยังน้อยไปหน่อยแต่บอกเจ้าของไปแล้วเดี๋ยวน่าจะเพิ่มคือสั่งเผ็ดระดับ2กับ3มา2เมียบอกสบายมากทั้งที่กินเผ็ดก็ไม่ได้ส่วน3ก็รู้สึกเผ็ดค้างปากนิดหน่อยโอเคอยู่ไม่ได้เผ็ดอะไรมากคนทั่วๆไปกิน3ก็น่าจะได้อยู่เอาล่ะส่วนที่ปลื้มที่สุดของลุงคือไก่ทอดไก่อร่อยเนื้อฉ่ำแป้งกรอบอร่อยใกล้ๆ KFC อยู่ส่วนอย่างอื่นก็มาตรฐานแหละ very good ไม่มีอะไรให้ติติงร้านก็อยู่ในซอยราม53หรือลาดพร้าว112นะจ๊ะทะลุกันก็เป็นทีอินทาวน์มีมาให้หลานๆได้ดูเล่นด้วยใครมีร้านข้าวแกงกะหรี่ฮาลาลเด็ดๆก็แนะนำมาได้เลยจ้า
ที่อินทาวน์